Bugs,
โอ้หืม
spiders and stuff.
ตัวนี้ไม่ไม่โอ้โห ไม่ได้สไปส สไปแอนสไปแอนหลบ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 กระโดดกระโดดกระโดด เอาละครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง Cat Order ครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Grounded Part ที่ สาม นะฮะ โอเค ตอนนี้มันดึกมากแล้ว จากต่อจาก part ที่แล้วนะครับ ตอนนี้เรามาสร้างบ้านตรงนี้อยู่นะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะ ตอนนี้มันดึกอยู่ผมไม่อยากเดินทางไปไหนไกล สิ่งที่ผมเปลี่ยนไปก็คือ โอ้โหมันจะเช้าแล้วนี่หว่าหรือเปล่า โอ้ไม่ใช่ อันนี้มันแสงไฟจาก หลอดไฟตรงนู้น ผมได้ย้าย ที่นอนนะฮะมาไว้ใต้ต้นไม้นี้นะฮะ แล้วก็ย่างของรอ ซึ่งวันนี้ เราจะ ทำเกาะครับ เราจะสร้างเกาะแล้วก็ เราจะสร้างเกาะแล้วเราจะอันนั่นไปลงหาของกัน อ่า พอเราจะสร้างเกาะเสร็จเดี๋ยวเราจะไปไฟกับแมงมุมกันครับผม เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวนอนก่อน โอเค เดี๋ยว sleep ก่อน เดี๋ยวรอเช้าเลยนะ ไป
I'm ready to eat my pillow. I'm so tired.
ย้ายไปเช้าเลย โอเค มา เช้าแล้วฮะ พอเช้าแล้ว เราก็หิวน้ำเลย โอ้โห หิวน้ำเลย โอเค ใน part นี้นะฮะ ผมจะไปหา item ทำเกาะนะฮะ ใส่เกาะกัน วันนี้เราจะไป fight กับแมงมุมกันฮะ หลังจาก part ที่แล้วมาเราโดนแมงมุมฆ่ากันเกลื่อนกลาดเลยฮะ ต้องใช้คำว่าเกลื่อนกลาด ยังไงวันนี้ติดตามชมกันได้นะครับผม โอเค อย่างแรกเลย ก่อนที่เราจะออกเดินทางไปหาเกาะมาใส่กัน ปุ๊บ ขออนุญาตหาของกินใส่ท้องก่อนครับ มา อันนี้ย่างไว้แล้ว ฮึบ เก็บมาเลย อุ้ยของเต็มอีกแล้ว อ่ะ อันดับแรก กิน กินก่อนเลย
I'm not picky.
อืม อร่อยดีเห็ด แล้วก็เนื้อแมลงวันหนึ่งอัน โอ้มีสองอันเลยเนี่ย โอ้หิวน้ำอีกแล้ว ทำไมมันหิวน้ำบ่อยจังเลย โอเคครับ เกาะที่เราจะทำวันนี้นะ ที่ผมว่าจะทำได้นะ ผมว่าน่าจะเป็นเกาะใบไม้ก่อน นี่ไส้เดือน โอเค เกาะใบไม้น่าจะหาง่ายสุดนะ เดี๋ยวกินน้ำก่อน
Yuck.
อ่า
Gross.
ไม่อร่อยเลย ไม่อร่อยก็ต้องกิน <laughs> โอเค เราเติมน้ำแล้ว นี่แหละ จุดนี้มันโอเคมากที่สุดแล้ว จาก part ที่แล้วไง ผมย้ายมาจากจุดนู้นป่ะ จุดข้างหลัง แล้วก็ผมย้ายเข้าไปข้างบนฮะ ผมว่ามันปลอดภัยดีนะ แล้วไอ้แมงมุมมันหายไปแล้วด้วย เฮ้ย แต่ใยมันอยู่ โอเค ใน part นี้เราจะมาทำเกาะกัน โอเค เรามาดูเกาะกัน เราจะทำเกาะอะไรดีเอ่ย ซึ่ง ที่ผมเล็งไว้นะ ไหนอะไรอยู่ไหน อ๋อนี่ไง นี่ฮะ เป็นอันนี้ก่อน อ่า เกาะใบไม้ เล็กๆ เขาใช้ bandage สาม เรามี เอ้ย ใช้ bandage สอง แล้วก็เชือกหนึ่ง แล้วก็ sap อะฮะ บวก attack ขึ้นมาหน่อยนึงฮะ แล้วก็โอเค กดสร้างเลยนะ กด กดได้ไหม หรือของไม่พอ ขาดอะไรอะ ขาด ขาด bandage เหรอ เดี๋ยวดูก่อน bandage ใช้อะไรบ้าง อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราไปหาของกัน เดี๋ยวเราจะทำเป็นเซตนี้ไปก่อนนะฮะ โอเค เนี่ย เราจะทำเป็นเซตนี้ไปก่อน ครับได้ไหมอะ อันนี้ก็ อ๋อ หิว ความหิวลดลง เอ้า เราก็ craft ได้นี่ อ๋อ มันต้องมีโต๊ะ craft เหรอ เราต้องทำโต๊ะ craft ก่อนเหรอครับ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูโต๊ะ craft ก่อน โต๊ะ craft ใช้อะไรบ้าง โต๊ะ craft โต๊ะ craft เอ๊ะ โต๊ะสุภาพอยู่ไหนเนี่ย นี่ปะ โอ้ โอเค อยู่นี่ฮะ เราต้องใช้ใบไม้สามอัน โอเค ไม่ยาก เดี๋ยวผมไปหาใบไม้ก่อน ไป let's go ไปดูกันนะฮะ โอเค เรามาถึงฐานละ เนี่ยฮะ พอเรามาถึงฐานแล้วก็กดตัว C อ่า โอเค เราจะ craft เป็นโต๊ะ craft ก่อนเลยฮะ โอเค เราจะตั้งไว้ไหนเนาะ เราจะตั้งไว้ตรงนี้ได้ไหมเอ้ย ตรงนี้เป็นทางออกของเรา ปึ๊บ เอาตรงนี้แล้วกันเนาะ เฮ้ย อึ๊บ อ่ะ โอเค เรากดสร้างเลยครับ โอเค มา มา เราสร้างได้แล้วของพวกนี้ พอเราได้โต๊ะ craft ปุ๊บ เราก็จะ craft อันนี้ก่อนเลย เกาะใบไม้ หัว แล้วก็ หัว แล้วก็ชุดเกราะต้องการ ต้องการเถาวัลย์เหรอ เชือก เอาเป็นเกาะขาก่อนแล้วกัน อ่ะ เกาะขา โอเค เดี๋ยวเราไปหาใบ clover กับเชือก เดี๋ยวเราเอานี้มันไปนี่ก่อน เผื่อเราต้องใช้อีก อ่ะ เอาไว้นี่แหละ ของ โอเค เราได้โต๊ะ craft กับที่ที่นอนแล้ว โอ้โห part นี้ได้อะไรมาเยอะแยะเลย โอเค เราจะใส่ของยังไง หัว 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 อ๋อ นี่มันป้องกันไม่เยอะเท่าไหร่นี่ โอเค เราได้หัวแล้ว แล้วก็ เอามัน อันนี้บวก Attack ส่วนอันนี้บวกลดความหิวของเรา โอเค เกาะขา เกาะขาก็ได้แล้ว อันนี้ทิ้งไปก่อน ปึ๊บ โอเค เอาวางไว้ฐานเรา แล้วอยู่ไหนล่ะที่เหลือ ที่เหลืออยู่ไหนเนี่ย เรามีหัว โอเค เราไม่เป็นไรฮะ อันนี้เราไปเปลี่ยนก็ได้ อันนี้ของเราก็ โอเค วางไว้ก่อน อันนี้จะเน่าแล้วเหรอ โอเค แล้วเตรียมของไว้ก่อนนะฮะ เราก่อนเราที่จะไปไฟกับคนอื่นเขา โอเค เราขาดอะไรนะ อ่า สิ่งที่เรายังไม่มี ก็ เอาอยู่ไหนแล้วเนี่ย เอานี่ไง ขาดไบโคเวอร์ หกอัน ขาดอันนึง โอเค แล้วก็เถาวัลย์ เถาวัลย์นี่ได้จาก ไอ้ต้นอ่อนนี่นะ ต้นอ่อนเรามีเยอะ โอเค เดี๋ยวดู ปึ๊บ ต้นอ่อนนี่ไงเราครับ อ๋อ ได้จากอันนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปฟาร์มของกันนะฮะ โอเค ครับเลย ใช้เยอะ ใช้เยอะ โอเค ได้ละ ปึ๊บ รู้สึกว่าจำเป็นนะเนี่ย ไอ้พวกใบอ่อนเนี่ย อ่ะ cover อีกหน่อย แถวนี้เต็มเลย ดีมากเลย ของดีมากเลย เดี๋ยวเราจะไป ทำเกาะแล้วไปไฟแมงมุมกัน ก่อนอื่นเราต้องเอาเกาะเล็กไปก่อนเนาะ ปึ๊บ โอเค มาดูกันว่า โอเค เราขาดอะไรอีกไหม สิ่งที่เราต้องการ อีกอย่างหนึ่ง คืออะไรเอ่ย อันนี้ไม่ใช่ โอเค เราได้ละ ชุดเกราะ ไป โต๊ะครับ โอ้โห ของเกินการเต็มไปหมดเลย ปึ๊บ โอเค ไอ้นี่คืออะไร ตัวเห็บ อ๋อ ไอ้ตัวเห็บเราต้องการขนเห็บ ไอ้หัวแมลงวันเราก็ เอ้ย ไม่ใช่ ไอ้กุจี กุจีเราไปทำอะไรได้ อันนี้มีอาหารกับขนมัน แมงวัน โอเค เรามาเอาชุดครับ ได้ละ ได้ชุดละ ครบแล้วมั้ง เนาะ เกาะใบไม้ครบแล้ว ขาดรองเท้าเหรอ ไม่สิ รองเท้าใช้น้องสองตัว แล้วก็ อันนี้ใช้สิบเลยเหรอ ไอ้ขนเห็บ โอ้โห เยอะจัง ผมว่าแถวนี้ได้ทำเกาะโอ๊ก เกาะลูกโอ๊กดีกว่าเนาะ ต่อไปเดี๋ยวเราทำนี่ก่อนแล้วเราก็ไปฟาร์มเอา แล้วไปฟาร์มไอ้ตัวเห็บฮะ เพื่อมาทำเป็นเกาะลูกโอ๊กเนาะ โอเค อุ้ย part นี้ได้อะไรเยอะแยะเลย โอเค ไหนชุดฉันอยู่ไหน สวม โอเค โอเค เราจะเตรียมของก่อนนะฮะ มาดูกันว่า โอเค ไม่มีอะไรย่างได้ละ โอเค ของน่าจะครบนะ น่าจะดูแล้วน่าจะครบ แต่ก่อนอื่น เอาอะไรอีก เดี๋ยวดูก่อน มีอะไรจำเป็นอีกฮะ ก็มี อันนี้ลูกธนูครับได้ อันนี้พลั่วเหรอ เออ น่าทำพลั่วนะ เอาไว้ขุดเอาไส้เดือน พอเอาไส้เดือนเสร็จ เราก็จะ มาทำเกาะอย่างอื่นใช่ไหม เดี๋ยวคราฟนี้ไปก่อน โอเค คราฟต้นอ่อน เอาเถาวัลย์ แล้วก็ ปึ๊บ เราจะทำอะไรได้อีกนะ เราจะทำกระบอกน้ำปะ อันนี้คืออะไร armor เหรอ อันนี้เอาไว้ทำอะไร armor stick เอ่อ อันนี้ก็คืออาวุธมด โอ้ อยากได้จัง damage น่าจะเยอะ โอเค เราทำกระติกน้ำ เออ เราจะทำกระติกน้ำต่อ ต่อไปเราก็ต้องหาตัวไส้เดือน ใช่ไหม อ่า พอเราหาตัวไส้เดือนปุ๊บ เราก็ต้องหาพวกก่อน หาสิ่งที่ทำพวก โอเค ใช้ต้นอ่อนนี้สองอัน อู้เยอะแยะเลยนี่ อู้ของเต็ม ของเต็มแล้วก็ต้องกิน เลขห้าไปก่อน
Food.
โอเค โอเคเราครับ เอ่อ มันจะมีกล่องนะ เราต้องทำกล่องใส่ของซะละอ๋อนี่ไง เราต้องทำกล่องใส่ของเนาะ เราต้องใช้ เปลือกลูกโอ๊กสี่อัน ไป ของจำเป็นเนาะ เราก็เตรียมค้อนไอ้ขวานไอ้ค้อนนั่นแหละ <laughs> โอเคนี่ไง หาเจอง่าย หาเจอง่ายมาก หาเจอง่ายมาก โอเค เปลือกลูกโอ๊กเหรอ เปลือกลูกโอ๊ก เปลือกลูกโอ๊ก ลูกโอ๊กอยู่นี่แถวนี้เต็มไปหมดไปไหนหมดแล้ววะ อันนี้อีกอันหนึ่ง เรามีกี่อันละ ตอนนี้เรามีอยู่สาม โอเค โอเคนี่ อันนี้ลูกใหญ่เลย อยู่ใกล้ๆเรา อืม โอเค ได้ละ มา ต่อไปเราก็ต้องทำ กล่อง กล่องเก็บของของเรา นี่ โอเค คราฟได้ แล้วเราจะวางไว้ใกล้ๆกับ ตรงนี้ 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 อ่ะ โอเค โอเค อึ๊บ โอเค เรามีกล่องเก็บของละ เราจะเก็บหัวมด แล้วก็ เอ่อ พวกของที่เราจำเป็นที่เราต้องไปใช้ก่อน อันนี้ก็เอาไปใช้ พวกแซป ขน โอเค แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำกล่องมดต่อ โอเค ก็ ตึ๊บ อันนี้อีก อันนี้พวกเห็ด อันนี้เอาไปทำลูกธนู เรายังไม่จมต้องโจมตีระยะไกลก็ได้มั้ง โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บของแถวนี้มาไว้ มา เดี๋ยวเราจะไปขุดไส้เดือนกัน ไส้เดือนอยู่แถวนี้แหละผมว่า เอ๊ะ เราเจอเยอะๆไปไหนหมดแล้วนะไส้เดือน ในศูนย์วิจัยมันมีอะไรอีกนะ เดี๋ยวไปดูก่อน มีอะไรที่เราวิเคราะห์ได้อีกปะ เดี๋ยวเราไปดูกันฮะ แบตเตอรี่มียัง สามก้อนละ โอเค ตอนนี้เราก็ได้เป็นชุดเกราะมา ต่อไปเราจะทำเป็นชุดเกราะลูกโอ๊กเนาะ ชุดเกราะลูกโอ๊ก ผมว่าชุดเกราะลูกโอ๊กนั่นแหละถึงจะไปได้ เนี่ยเราต้องไปหาตัวไส้เดือนนะ เพื่อมาทำเป็น กระบอกกินน้ำ ผมว่ามันอยู่แถวๆนี้แหละ มันน่าจะอยู่แถวๆนี้นะ เนี่ย คือมันก็หาไม่ยากหรอก แต่แบบ เอ๊ะ แล้วพอเราไม่อัดคลิปทำไมมันหาง่ายจังวะ แล้วพอเราอัดคลิปทำไมมันหายากจัง มันจะไต่ๆอยู่แถวนี้นะผมเห็นเนี่ย เดี๋ยวเดินดูรอบๆก่อนฮะ หรือว่าอยู่ตรงแหล่งน้ำวะ โอเค เดี๋ยวเดินดูนะฮะ ทุกผู้ชมเห็นไหม ผมยังไม่เห็นเลยเนี่ย โอ้โห จะค่ำแล้วผม ดูสิ บรรยากาศ อึ๊บ ผมว่าหรือมันจะออกมาตอนกลางคืนวะ ไม่นะ ไม่น่าจะเกี่ยว เดี๋ยวเดินวนแถวนี้ฮะ แถวนี้น่าจะอุดมสมบูรณ์สุดละ เนี่ยรังมด เดี๋ยวเราจะไปรังมดกัน ใช่ไหม นี่คือรังมด เดี๋ยวเราขอทำเกาะลูกโอ๊กได้ก่อน เดี๋ยวจะไปบุกรังมดกัน นั่นไงนั่นไงนั่นไงเจอแล้ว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 ตัวหนึ่ง ขุดขุดอ้าว ขุดโอเค โอเคมันไม่ใช่ไส้เดือนนี่มันเป็นตัวด้วง เอ้ยโอเค ขุดมันขึ้นมาแล้วก็แทง โอเคได้แล้วเราใช้กี่ตัวนะ ตอนนี้เรามีอยู่ตัวหนึ่งมันใช้กี่ตัวถึงจะทำเป็น กระป๋องน้ำ โอ้โหใช้ทั้งสามตัว เราต้องเอาไปวิจัยอีก เฮ้ยนี่ไงอีกตัวหนึ่งนี่ไงพอ พอมันใกล้มืดแล้วมันเจอเลยอะเหลือเยอะมากอุ้ยต่อยต่อยต่อย โอเคมีอีกไหม ขุดไปเยอะๆก่อนนะ ไหนอีกเนาะ น่าจะอยู่แถวนี้แหละ นี่ไงนี่ไงอีกตัวหนึ่ง เอ้าไปไหนละ เอา <laughs> เฮ้ยนี่ไง มาอยู่อะไรตรงหินเนี่ย อืออืออือ เฮ้ย มันจะค่ำแล้วเหรอ เออ นี่อีกตัวหนึ่ง โอเค โอเค โอ้ย ไม่ได้ปาทิ้งโอ้โหมันจะมืดจะค่ำแล้วอะ เดี๋ยวไปตรงศูนย์วิจัยก่อนฮะ เราหลีกเลี่ยงการเดินทางตอนกลางคืนนะตอนนี้เรามีกี่ตัวแปดตัวโอเคได้อยู่ โอเคเราเอามาวิจัยก่อนนะฮะไม่งั้นเราก็ทำไม่ได้เนาะ ฮึบ มองหาดูมันก็ไม่เห็นมีนะ โอเคมา เราเอามาวิจัยดูซิ ฟึบ ได้เป็น อ๋อได้เป็นเกาะขาด้วยได้เป็นตา โอเคได้อยู่ แล้วตัวนี้ล่ะเอ้ามันต่างกันเหรอหรือมันแบ่งกัน ระหว่างตัว อ๋อหมดแล้ว โอเค ไป เรา กลับไปที่โต๊ะคราฟของเรา แล้วก็คราฟเป็นกล่องน้ำกระติกน้ำเฮ้ยหรือว่าไปลุยรังมดก่อนดีไปไหนก่อนดีฮะท่านผู้ชม ผมว่าอ๋อไม่ใช่ ได้เกาะเสร็จแล้วก็ทำเกาะลูกโอ๊ก ใช่ปะ <laughs> ไม่รู้อะอยากไปลุยรังมดเลย โอเคมาแล้วผมฟาร์มมาเยอะแล้วมากผมฟาร์มมาเยอะมากให้เจ้าก่อนจุดไฟก่อน แล้วก็มีอะไรมาย่างไหม โอเคย่าง ย่างไป ย่างโอเค มา ไหนดูซิ ไอ้ตัวนี้ยังไม่พอเหรอ ยังขาดอีกหนึ่งอันน่ะ ว่าทำไมมันใช้เยอะจัง น่าจะแถวนี้แหละไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปึ๊บเราออกทางนี้ได้เอา ปึ๊บ มันอยู่แถวๆนี้เยอะอะ ไหนเดินดูหาสักแป๊บหนึ่ง มันกระดึบกระดึบอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ นี่ไงนี่ไงนี่ไง สองตัวเลย นี่ไงสองตัวเลย ตัวด้วง โอเค ได้มาแล้ว อีกตัวหนึ่งไปไหนละ อยู่นู่นอยู่นู่น พอมันใกล้ดึกแล้วมัน เจอเยอะมากเลย อึ๊บ เอ้าไม่ได้วะ อึ๊บ โอเค แทง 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 โอเค ครบยัง น่าจะได้แล้วนะ โอเค กลับไปฐานเรา แล้วเราก็ไปคราฟ คราฟของ คราฟของ คราฟกระติกน้ำ จะขึ้นยังไงล่ะเนี่ย สูงจัง โอ้โห ต้องเดินอ้อมอีกอะ แล้วผมต้องทำคบเพลิงไงฮะ ทำคบเพลิง แล้วออกมาทางไหนวะเนี่ย เอางง เฮ้ย มันจะมืดแล้วนะ ดึกดึกไม่ดีนะครับ โอเค เข้ามาละ จำทางได้ละ <laughs> นี่นี่นี่ ผมเอานี้มาติดไว้นะฮะ เผื่อกันหลง ไอตัวที่เรา drop มาจาก part ที่แล้วอะ โอเคเรา ครับ ปึ๊บ ครับเลย ได้แล้วกระติกน้ำ ใช่ไหม แล้วเราได้กระติกน้ำเสร็จ bandage สักอัน อึ๊บ โอเค โอเค ผมว่าเรานอนก่อนดีกว่าฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกัน เดี๋ยวเราจะไป ลุยแมงมุมกันนะฮะ หรือว่าไปลุยรังมดดีกว่ามะ ใช่รังมด โอเค ตอนนี้ขอนอนก่อน
I can't be the only one feeling tired.
bye bye ไปฮะ นี่แหละ หลุมนี่แหละผมว่า โอ้ ไป มาดูกันว่าใต้หลุมมันจะมีอะไรวะ ลงแล้วนะ ลงแล้วนะ เสียงเพลงเปลี่ยนเลย
Flash.
มา มีไฟนะ โอ้ยมันถือได้ไม่ มันต้องถือหอกอันนึงฮะ แล้วก็ถือ คบเพลิงไปด้วย โอเค มีหิน ดูดิ ดูดิ ดันเจียนนี้มันจะมีอะไร โอ้ น่ากลัวว่ะ เฮ้ย เอ้า มันทะลุเหรอ โอ้โห โอ้โห ข้างล่างนี้มีอะไร เฮ้ยเฮ้ย เสียงเพลงเปลี่ยนครับผู้ชม อุ้ย มด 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 เอาเมื่อกี้มันมีแมงมุมมา มด มดยักษ์ นายจะทำร้ายเราไหมอะ อ้าว บัก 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 กูแทง ลบ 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 กินก่อน กินก่อน เฮ้ย ไม่ไหววะ ต้องเอาตัวใหญ่วะ โอเค ตีได้สองทีฮะ ถอย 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 ตีได้สองที ถอย มา ดูเชิง ตีได้สอง ตีได้สองทีครับ ถอย ตีได้สองที เฮ้ย มดกล้ามโตทำไมมันจะกัดเราวะ อือ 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 โอเค ล่วง ได้อะไรบ้าง โอ้ ได้เยอะเลย ดันเจียนนี้คุ้มว่ะ โอเค เราไปต่อฮะ แต่ก่อนอื่นหิวอีกแก
Mm.
กินก่อน
Damn, give me a plate of this.
เอ้ย
All right, Shadows.
โอเค
What you got now?
เราไปทางไหนได้อีก เมื่อกี้เราลงมาจากนู้น ก็ไปทางนี้ เข้าไปลึกอีกฮะ ดันเจียนอะไรกันเนี่ย น่าสนใจมากเลยนะ ในนี้มีอะไร อึ๊บ หิน เหมือนเราจะขึ้นยังไงไม่รู้วะ เราจะไปทะลุไหนเนี่ย เฮ้ย ท่านผู้ชม อยู่หน้าเลย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ นี่ไง สวัสดีครับ แทง มาดิ แทง แทงสองทีครับ อุ้ย อุ้ย ตีแรงมากอะ อุ้ย ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหว
Grub time.
เดี๋ยวของร่วง
Take that, vampire. And, you know, bugs,
โอ้ หืม
spiders and stuff.
ตัวนี้ไม่ ไม่ โอ้โห มาดิ สไป สไปแอน สไปแอน หลบ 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 กระโดด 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 เอ้ย หิว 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 bandage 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 หน่อย โอเค bandage หน่อย bandage bandage เลือด เลือดลด อุ้ย หืม เอา เอาเป็น ต้อง ต้อง ต้องใช้กระบองฮะ ไม่ใช้กระบอง ตี ตีไม่เข้าเลย โอ้โห จะตาย จะตาย
All right, Shadows.
จะตาย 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 อย่าพึ่ง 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 โอ้โห สองตัว ไม่ไหววะ โอ้โห มาเป็นลังเลยปะเนี่ย อืม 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 เรียบร้อย ก็ ครับ แตกครับท่านผู้ชม ไม่ได้อะไรกลับมาเลย เฮ้ย เดี๋ยวลงก็ต้องลงกลับไปเอาอะ เสียดายของ โอ้โห ของตั้งเยอะ ของยุงหน้าเราฮะ ไม่ไหวอะ ไปคนเดียวไม่ไหววะ โอเค เราจะกลับมาในถ้ำนี้อีกแล้วท่านผู้ชม โอ้โห คือลงไปเอาของแล้วขึ้นมาเลยนะ เสียดายของมายังไงก็ต้องลงมาเอา อืม มืดตึ๊บเลย แมงมุมมันกลับมายังวะ มันมีไอตัวเมื่อกี้มันบั๊กไง ก็เสร็จเรา ได้ตัวเดียวน่าจะถอยแล้วผมว่า โอ้โห มืดตึ๊บเลย โอเค อยู่ปะวะ นี่มันรังแมงมุมมะเนี่ย ดันเจียนมด <laughs> โอเค เราได้ของแล้วเรากลับเลยนะ โอเค เทคออ โอ้ เสียดายของว่ะ เฮ้ย ไปอีกสักหน่อยได้ไหม ไปอีกสักหน่อยได้ไหม อยากรู้ว่ะ เฮ้ย แต่ โอ้ ชุดเราแตกหมดเลยนะผู้ชม <laughs> ชุดแตกหมดเลยอะ เดี๋ยวเราเดินไปอีกสักหน่อยฮะ เผื่อเจออะไร ฮึบ โอ้โห
Angry ant over there.
มาแก อย่าอย่าอย่าไม่สู้ไม่สู้อู้ถอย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 
Soldier ant, look out!
อู้สอง ตัว โอ้โห วิ่งเลย กดวิ่งทันไหม โอเควิ่ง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 ไม่ไหววะ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวถอยก่อนนะถอยก่อนได้ของแล้วถอยเลย อยากข้าวไปสองตัวข้างหลังเลยเนี่ยโอ้โห ขึ้นขึ้นขึ้นยังตามมาอยู่ปะ ไม่ตามมานะ โอเค โอเคครับออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาจากดันเจียนแล้ว ไม่ไหวว่ะเราต้องมีชุดเกราะอื่นว่ะ ผมว่านะ ก็ต้องจบแล้วครับท่านผู้ชม ยังไงก็ขอจบ part นี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเป็นไงกันบ้างครับสนุกกันบ้างไหมครับยังไงก็อย่าลืมถ้าสนุกก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเยอะนะครับผมยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Cat Order เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมบายจ้าบ๊ายบายเหมียว เอาให้ถึงพัน subscribe เลยนะ <laughs> โอ้โหโหดเกินมดอะไรวะ